สวัสดียามเช้าที่สวนผมครับได้มาตัด หญ้าตัดอะไรออกแล้วก็ตัดแต่งกิ่งกล้วยครับสิ่งที่ได้เห็นก็คือ กล้วยผมครับ <laughs> เป็นอาหารนกไปละ นกเอี้ยงนกอะไรที่ได้ยินเสียงนี่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับธรรมชาติพึ่งพาธรรมชาติ การที่เราได้อยู่กับธรรมชาตินั่นคือความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องแต่งปรุงอะไรมากมายครับและพอมองขึ้นมาด้านบนครับตรงนี้ก็จะเป็นค้างถั่วที่ผมได้ปลูก ด้านซ้าย เห็นนะครับรังผึ้งด้าน ด้านซ้ายเข้ามาอีกนี่ครับกล้วย ก็เป็นแบบนี้ นี่เลยนะครับสวนผมเนี่ยมันอะไรที่ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับเพราะไม่ค่อยที่จะมีเวลามาดูแลเท่าไหร่ ในช่วงของฤดูฝนนะมันมันรกมันเข้ามาไม่ได้นะครับ <sighs> มีเวลาละนี่ครับ ความสุขที่ได้เห็นนี่คือผึ้ง ที่อยู่ในสวนโอ้รังใหญ่เลยนะครับ ฝ่ามือนี่คือแบบ ใหญ่กว่าฝ่ามืออยู่ครับเนี่ยนี่คือผึ้งที่มันอยู่ในสวน เห็นสองรังแล้วนะครับวันนี้สองสามรังแล้ว ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละนะครับถ้าคนอื่นไม่มาเจอก่อนแต่ถึงแม้ว่าคนอื่นจะมาเจอก่อนผมก็จะบอกว่าผม เลี้ยงผึ้งไว้นะปล่อยให้เขาอยู่ในสวนเพื่อที่จะได้ผสมเกสรถ้าเกิดว่าผมปลูกนั่นปลูกนี่ลงไป นี่ครับเป็นความสุขที่เรียกว่ามันเกิดขึ้นภายใต้ คำว่าอยู่กับธรรมชาติ และธรรมชาติก็จะดูแลเรานะครับได้หลายพื้นที่ที่เขาปลูก ครับแตงโมปลูกฟักทองก็จะใช้การผสมเกสรโดยการใช้มือแต่สำหรับผมแล้วนั่นแหละครับแรงงานผมนกอะไรต่างๆก็จะมากินแมลงที่ได้ปลูกลงไปบางครั้งเนี่ย <laughs> มันก็มาจิกกินผลผลิตก็ไม่ได้ว่าอะไรครับก็ถ้าเราไม่ได้ใช้สารเคมีสิ่งมีชีวิตก็จะอยู่กับเราโดยมีความสุขและเราก็จะมีความสุข กับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับเป็นแบบนี้ อาจจะรกดูดูรกๆหน่อยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็เริ่มที่จะตัดหญ้าออกเห็นไหมครับมันรกมากก่อนหน้านี้มันจะโอเคอยู่นะครับสวยเขียวแต่ว่าตอนนี้ ก็เป็นไปตามสภาพนั่นแหละนะครับพาทุกคนได้มาดูกัน ครับก่อนหน้านี้ก็จะปลูก หลายๆอย่างลงไปตรงนี้เนี่ยจะปลูกพวกฟักทอง ปลูก เป็นพืชคลุมดินก่อนนะครับแล้วด้านข้างก็จะปลูกน้อยไหนได้ผลแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นสะเดาปลูกสะดงสะเดาปลูกได้หลายอย่างลงไปครับ ปลูกในสิ่งที่กินแล้วก็จะกินในสิ่งที่ปลูกนะครับ ข่า ไผ่พวกนี้นะครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับในขณะที่ด้านข้างเขาก็รื้อมันออกละ รื้อมันออกเพื่อที่จะปลูกอีกรอบเขาก็ปลูกแล้วนะครับถาม ตาท่านก็บอกว่าปีนี้ ขาดทุนนะครับเพราะว่าหัวมันมันเน่าเนื่องจากพายุมันเข้า ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับเกษตรเชิงเดี่ยวแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแต่ละคนก็จะมีความถนัดที่เรียกว่ามันเป็นการปลูกพืช ต่างกันออกไปผมก็ถนัดผมแล้วก็ชอบด้วยนะครับในสิ่งที่ได้ทำลงไปแบบนี้พืชผสมผสานนี่ครับ ตัดยงตัดหญ้ามันก็จะดูดีขึ้นแล้วหญ้าก็จะกลายไปเป็น อินทรียวัตถุนี่ครับเป็นประมาณนี้ ตอนเช้าครับพระอาทิตย์ส่องแสงลงมา ตามที่เห็นนี่ไผ่ผมโตแล้วนะครับ สูงแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูมุมนี้กันหน่อย สวยแล้วไผ่กิมซุง นะครับสักพักเดี๋ยวผมคงจะต้องสูบน้ำใสครับเพื่อที่จะ ให้มันมีหน่อออกหน่อในช่วงของฤดูแล้งครับ ไผ่ประเภทนี้คือพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิดการพักตัวสักระยะหนึ่งพอได้น้ำปุ๊บมันจะออกหน่อทันทีนะครับ เป็นแบบนี้นี่เลย นี่ครับปลูกประมาณเก้าถึงสิบกอโดยประมาณนะครับ นี่ระบบน้ำผม ถ้าเปิดปุ๊บเดี๋ยวน้ำก็จะไหลออกมาแล้วนะครับนี่ โอ้น้ำมีแต่ฝุ่นเลยไม่ได้เปิดนานนะครับ ปล่อยปล่อยน้ำใส่นะครับประมาณนี้ มีท่อมีอะไรวางไว้อยู่นะครับ ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับมันอาจจะลงทุน หมดเยอะในช่วงแรกๆแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันก็จะทำให้เราเนี่ย มีน้ำใช้ เรื่อยๆนะครับประหยัดค่าฟงค่าไฟนะครับ ต่อท่อเดินไปใส่ เป็นประมาณนี้ครับนี่ ต่อไป แบบนี้ครับ พาทุกคนได้มาติดตามกันครับเช้านี้นะครับกับสวนเกษตรผสมผสานที่ได้ตัดยงตัดหญ้า แล้วมันก็เริ่มที่จะโอเคขึ้นในระดับหนึ่งครับไผ่นี่เขียวเลยนะครับ ตามที่เห็น เช้านี้ก็สวัสดี กันทุกๆคนทุกๆท่านครับผมอาจจะดูรกหน่อยแต่ก็เริ่มที่จะดูดีขึ้นมานิดนึง <laughs> นิดนึงนะครับสวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ แต่ว่าไผ่นี่ใบโอ้โหสวยเลย คงจะต้องมาตัดแต่งกิ่งกันต่อไปครับ